Black Edition ตัวนี้
นี่
มีสีแดงกับสีขาวครับ เป็นตัวหน้าใหม่ล่าสุดครับ เดี๋ยวให้เนทดูหน้าก่อน
ได้ค่ะ
นี่ครับ อันนี้คือโฉมใหม่ล่าสุดของนิสสันนาวาร่านะครับ ปี สองพันยี่สิบสองเฮ้ย
อ้าพิมพ์อย่าเพิ่งโทรมา
ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าใหม่แล้วนะครับ ซุ้มล้อแม็กโรงงานอย่างนี้ พร้อมกล้องด้านข้างให้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ว่าข้างในไม่ธรรมดานะครับ นิสสันตัวนี้ทำมาดีมาก
เลิศ
Black Edition นะครับ นี่สวยมากนะครับ พลาสติกยังยังอยู่ครบ ยังไม่แกะเลยนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่เนี่ย เลขไมล์ห้าหมื่นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เหลือ สี่แสนกว่าบาท ออกใหม่ประมาณ
เลิศ
เจ็ดแสนกว่าบาทนะ
เลิศ
แคปนะครับ ถ้าเป็น สี่ ประตู Black Edition ก็ออกใหม่ประมาณ แปดแสนกว่าบาท แต่ตัวเนี้ย เจ็ดแสนกว่าบาท ก็เหลือประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะครับ หายไปเกือบครึ่งนะครับราคาหายไปเกือบครึ่ง
เลิศมาก
กล้องถอยมีมาครบ เซ็นเซอร์ หน้าหลังมีมาครบเลยนะครับ กล้องรอบคันให้ สวย อ่า สี่ประตู สี่แสนครับพี่นะครับ สี่ประตู Isuzu D-Max เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ราคาเหลือโอ้ยอันนี้เหลือ ห้าแสน คัน สี่แสน ขายไปแล้วนะครับ คันนี้เหลือ ห้าแสนกว่าบาทนะครับ ส่วนมากเป็นสี่ประตูยกสูงครับ พร้อมใส่คอกเตี้ยให้ด้วย แบบนี้นะครับ อ่า นี่เป็นตัว Z นี่ครับ ออปชั่นตัวท็อปอยู่แล้วครับพวงมาลัย multifunction นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับพี่ ผมใช้รถผมใช้แค่นั้นแหละ <laughs> แทบไม่ต้องใช้เยอะ
อืม
ออปชั่นเยอะเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งาน แต่ถ้ามีติดรถก็ดีนะครับเหมือนตัวเนี้ยเหมือนตัวเนี้ยนะครับ
ใช่
พร้อมใส่คอกให้ด้วย ลงเล่มให้ด้วยนะครับ พร้อมบรรทุกนะครับ นี่ได้ตัว Z ไปนะครับ สวยๆ รับประกันโครงสร้างทุกคันนะ ไม่มีชน ไม่มีคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมย้อมแมวนะครับ เดิมๆครับ กระบะ liner นะครับ พร้อมหัวน็อตเดิมๆทุกอย่างหมดเลยนี่นะครับ ครบจบแล้วสายบรรทุกเอาไปรับงานได้นะครับ ใครชอบตรงนี้ครับ แคปหน้าจอทักมานะครับ แอท หนึ่งสองสาม จี อันนี้ช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ได้มีห้อยคอเฉยๆเลยพี่นะ ติดทักเข้ามาแคปหน้าจอนะครับ
<laughs>
ถ้าลูกค้าดูไลฟ์สดนี้และแคปหน้าจอทักเข้ามานะครับ ผมจะมีโปรโมชั่นเสริมให้ก็คือว่าเป็นคูปองน้ำมันให้สูงสุด สามหมื่น นะครับ
ว้าว
อยากรู้เงื่อนไขทักเข้ามา บางทีบางคำมันพูดออกสื่อไม่ได้นะครับ มันพูดออกไม่ได้นะพี่นะ อ่ะ ตัวโหดสุดอีกหนึ่งคันครับพี่ Ford Ranger นะครับ เป็นกระบะแคปยกสูงปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์มีแค่ สามพัน กิโลครับ รับประกันโครงสร้าง
โอ้
ไม่มีชนไม่มีคว่ำ
ไม่หน่อยแท้
ไม่มีย้อมแมวครับ รับประกันไมล์แท้ รับประกันโครงสร้างเดิม พร้อมแต่งให้ด้วย นี่ฮะ ซุ้มล้อ แม็ก roll bar สติกเกอร์ จมูก ครบ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ออกใหม่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท วันนี้เหลือ ห้าแสน กว่าบาทครับ พร้อมชุดแต่งนะ
เลิศ
ห้าแสน กว่านี่พร้อมชุดแต่งนะครับ roll bar นั่นก็ประมาณ
สวย มาก
แปดเก้าพัน หมื่นหนึ่งอ่ะ ซุ้มล้อแม็กอีกก็ สามสี่หมื่น ครึ่งแสนละตัวเนี้ยนะครับ ชุดแต่งที่รวมๆให้เนี่ยครึ่งแสนละนะครับ
เลิศมาก
เอาไปเลยเอาไปฟรีไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายสักบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างหน้านิดนึงนะครับว่ารถข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับรับประกันโครงสร้างเดิมรับประกันไมล์แท้เลขไมล์ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะครับเปิดได้ครับเดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึงนี่สวยเป็นเครื่องยนต์
เปิดได้ไหมเปิดได้อยู่
สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบนะครับหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบจบแล้วเกียร์ธรรมดานะครับสวยงามเบาะผ้าระบายอากาศได้ดีนะครับไฟหน้า
ปรับได้
ปรับได้นะครับ central lock มีมาครบเลยนะครับนี่โครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับเปิด cab ได้นะครับมีนี่ไงมี roll bar ให้ด้วยนะครับสติ๊กเกอร์มีมาให้ครบนี่แม็กอย่างสวยนะครับออฟโรดนะทำยกสูงให้แล้วนะครับถ้าชอบนะครับแคปหน้าจอและทักเข้ามา at หนึ่งสองสาม จี นะครับแบบนี้หรือถ้าไม่ชอบแต่งเดิมๆมีให้ครับ
นี่
ผมมีทั้งแต่งทั้งแบบเดิมครับพี่เลือกเอาแต่ roll bar นี่แนะนำให้ใช้นะเพราะว่าอะไรถ้าเราวางของพาดบนรถอะไรเนี่ยมันสามารถกันกันสีรถได้
อื
มัดของได้
ม
roll bar น่าใช้ไม่น่าถอดออกนะครับแต่ผมมีให้ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้นะแล้วแต่นะครับอ่ะหน้าใหม่เหมือนกันครับเป็นไฟหน้าตัว
อืม
C นะครับโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ชุดเดิมโรงงานทั้งหมดแม็กเดิมซุ้มล้อเดิมนะครับกันชนของเดิมทุกอย่างหมดเลยนะครับหน้าจอใหญ่เหมือนกันข้างในเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับตัวนี้จะถูกกว่า
ค่ะ เลิศ
ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เรื่องไม้ สองหมื่น ครับตัวนั้นเรื่องไม้ สามพัน อันนี้เรื่องไม้ สองหมื่น ครับปีเท่ากันครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับเหมือนกันครับแต่เป็นของเดิมให้ถ้าชอบตัวเดิมก็เอาไปนะครับ
เลิศ
ห้าแสน เหมือนกันนะครับแต่ครั้งนี้จะจะหลักจะมีเศษมันที่ถูกกว่านั่นเองนะครับสีสวยรับประกันโครงสร้างเดิมนะครับอ่ะมาใกล้ยัง
เหลือสองนาที
สองนาทีนะครับสองนาทีสุดท้ายพี่นะครับอยากดูรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์
อ่ะเหลือหนึ่งนาที
สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับอ่ะ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
อย่างเช่นอย่างเช่นอันนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงให้เลือกถ้าเป็นหน้าใหม่จะมีหน้าใหม่คือตัวนี้หน้าใหม่ล่าสุดนะปียี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับแต่ถ้าเป็นพวกนี้ปียี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นหน้าโมป่าเป็นโฉมนี้นะครับชุดเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับสีสวยเป็นสี่ประตูเป็นแคปผมมีหมดเลยครับถ้ามีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงสีขาวสีเทาสีดำครบมาที่เดียวจบอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคือรถมีประมาณห้าร้อยคันให้เลือกนะครับลูกค้ามามีให้เลือกทุกรุ่นแน่นอนนะครับที่เดียวคือจบเลยมาช็อปวันเดียวจบเลยนะครับถ้าอยากดูเพิ่มเติมหรือว่าอยากสอบถามเงื่อนไขก็นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับสุดท้ายนะลูกค้าสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็ถ้าไลฟ์เสร็จค่อยทักมาก็ได้นะครับนี่ช่องทางการติดต่อนะครับ
อืม
at หนึ่งสองสาม จี นะครับหรือโทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เเก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก หรือถ้าอยากติดตามผมในทางช่องทาง Facebook นะครับ ก็จะก็พิมพ์ขึ้นว่าสไปร์ สามเหลี่ยมออโต้รถบ้านมือสองก็ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ หรือว่าเนทสามเหลี่ยมออโต้นะครับ ก็ขึ้นมาเหมือนกัน
โอเค
นะครับ โอเคนะ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วย เพราะผมจะมีโปรที่ให้นอกเหนือจากในไลฟ์สดนะครับ ถ้าลูกค้าแคปหน้าจอและทักบ้านเขียวเข้ามา เพราะว่าโปรบางอย่างผมพูดออกสื่อไม่ได้ มันให้เยอะกว่าปกติแน่นอนนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับ อย่าลืมครับผมใครจะโทรมาก็ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก บ้านเขียว at หนึ่ง สอง สาม จี นะครับ อย่าลืมทักเข้ามานะครับ วันนี้ผมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับพี่ วันนี้สวัสดีครับ